ครับผม วันนี้มารีวิว ปิดบ้านก่อน สั่งเหมือนเถาเป่าเหมือนเดิม แกะด้านนี้ละกัน เอาจริงๆเปิดไปก็เท่านั้นแหละ ไม่มีใครมาหรอก เป็นรีวิวชุดไดโนเสาร์3ตัว 3กล่อง หมดแล้วนะ เช็คดู โอเค ไม่มีรอยเบิ้ลเทป เดี๋ยวมาดูกัน 3กล่องนี้ มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย คลิปอื่นไม่มีทำหรอก ผมแค่อยากรู้ว่าน้ำหนักได้เปล่า น้ำหนักมันใช่หรือเปล่า น้ำหนักกล่องนี้อยู่ที่ 39.93.4 น้ำหนักกล่องนี้ล่ะ 93.8 .4.8 อันนี้ล่ะ 93.5 เหมือนเราจะได้ตัวไม่ซ้ำกันเลย ถ้าเทียบจากน้ำหนักนะ มาดูกัน เราจะสุ่มได้อะไรบ้าง ทิ้งไปก่อน กล่องแรก บิดเควกมี3ตัว อันนี้แอบหนักนะ มากล่องแรก จับหน่อยสิ ฮะ บิดอะไรอ่ะ อันนี้ไดโนเสาร์เขียวเนาะ ใช่ไหมสไปซ์แหลมๆมีอันเดียว อันนี้น่าจะไดโนเสาร์เขียว จับจากบิด จับจากรัชเชตใช่วะ อาจจะ orb ก็ได้ แต่ orb มันแบบนี้เหรอ แกะเลยดีกว่า นั่นไงไดโนเสาร์เขียว มีแล้ว ถือว่าคุ้มนะ ซื้อสุ่มมาในราคาที่ไม่แพงมาก 360 แล้วก็บิดสไปซ์สีเขียว ป๊อกมา กล่องแรก ขอคำบิดหน่อย อันนี้บิดเควก บิดเควกมี3ตัว มีไทแรนโน มีสยาม แล้วก็มีแรด จับแรชเช็ตหน่อย ถ้าจากเหลี่ยมแล้วเหมือนจะเป็นชักเอทนะ ไม่รู้ แต่หนักนะ ชักเอท 160 เควก เอาจริงๆกล่องสุ่มนี้ผมคาดหวังที่ เฮลเชน เพราะว่ายังไม่เคยมีบิด orb เลย ยังไม่เคยมีบิด orb ไว้ครอบครอง อยากครอบครองบ้าง เป็นสีขาวเนาะ ดำตัดขาว ชักเอจมา สุ่มอีกตัว กล่องนะเท่ากับเราได้เบอร์3เบอร์2เบอร์5ตัวเบสแอบหนักเหมือนกันนะ แบนๆแบบนี้ สงสัยจะเป็นน้องส้มแน่เลยอะ ใช่ น่าจะ ดันแดร็กเกอร์สีส้ม ออร่าความส้มมาแต่ไกลเลย ชั่งหน่อยดิ น้องส้มเรากี่กรัม ไม่เห็น หนักที่ 34.9 ก็ถือว่าหนักอยู่นะ งั้นได้เป็น 470 470 เหลืองมาจากน้องส้มนี่เอง แล้วก็บิดพอยต์ส้ม แอบเซ็งเลยอ่ะ นึกว่าจะได้เฮลเชน อยากได้บิด orb ได้ชาร์กเอช เหมือนเพิ่งขายไปนั่นน่ะ เป็นมือสองเนี่ย ชาร์กเอชดำ แล้วก็ทอร์โนบลีด บิดสไปซ์ จบการรีวิวเพียงแค่นี้ครับ ไม่ชูด